เสก กานต์ เสือ ร่วมเฟรมพร้อมหน้าพ่อแม่ลูก แฟนคลับแห่ยินดี หลังเป็นปัญหาเรื้อรังกันมานานสำหรับความสัมพันธ์ในครอบครัวสุขพิมาย เมื่อเสือเศรษฐกาและกวางกรกวี ลูกชายคนโตและลูกสาวคนกลาง ตัดสินใจออกจากบ้านไปร่วมปี โดยก่อนหน้านั้น ทั้งคู่ได้เดินทางไปยังศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง เพื่อปรึกษาขอให้ศาลคุ้มครอง ก่อนที่กานต์วิภากร ผู้เป็นแม่จะออกมาเคลื่อนไหวผ่านไอจีแจ้งรายละเอียดที่จะฟ้องลูกทั้งสองของตน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา การโพสต์ลงโซเชียลอย่างต่อเนื่อง ถึงเสือและกวาง ทั้งในแง่ที่อยากให้ลูกกลับมาบ้าน เพราะเป็นห่วงและคิดถึง หากมาขอขมาก็พร้อมจะให้อภัยทุกอย่าง ในขณะที่บางโพสต์ก็ต่อว่าลูกทั้งสองด้วยถ้อยคำรุนแรง ล่าสุด เพจเสกโลโซ เคลื่อนไหวด้วยภาพทำเอาแฟนๆต่างดีอกดีใจกันยกใหญ่ โดยเป็นภาพที่เสกโลโซ กานต์วิภากรและเสือ ร่วมเฟรมกันพร้อมหน้าในร้านอาหารแห่งหนึ่ง พร้อมเขียนแคปชั่นกำกับว่า พี่เสือมาแล้ว ท่ามกลางแฟนคลับที่ติดตามเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย งานนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นสัญญาณของข่าวดี ที่ลูกชายจะกลับมาสู่อ้อมกอดของพ่อแม่หรือเปล่า คงต้องรอติดตามกันต่อ ขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสดค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ